ค่ะ ก็ต่อมาจากเกมที่แล้วเนาะได้มา สองพันสี่ร้อย นะ เราก็ ลองใหม่เอ้ย ไม่เอาห้องนี้หรอก ไม่เล่นห้องนี้หรอก เราตีไม่ทันเขานะบางที เราดันของเราคนเดียวก็ได้นะ เนี่ยบางทีเราเล่นมาขนาดนี้เรามีมาขนาดนี้แล้วบางทีเราแบบอาจจะไม่ต้องหวังเยอะก็ได้แบบเนี่ยไปให้ถึง สามพัน ตั้งแบบเป้าไม่ไกลมากดูด้วยเออมันไปถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ค่อยแบบค่อยๆขยับปั้นปั้นไปเรื่อยๆอาจจะเล่นแบบเลือกเล่นเป็นเบาๆแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันอาจจะได้ไม่หนักเออนี่ยังเข้ามาก็เกินไปเลยสิคะ แล้วเรายังพอแบบสุ่มตีได้ไง ไม่เข้านะ เมื่อกี้เท่าไหร่สามพันหก เราก็ลองตีไปเผื่อมันจะเข้า นี่เห็นนะมันก็เข้าจริงๆ อ่ะเข้านะความรู้สึกช้า เนี่ยขึ้นมาซะแบบล่อ โอเคมันยังเข้ามาก็ดี ไม่เข้าสักตัว ตัวเล็กยังเข้ายากเลยเห็นไหม นี่เราเปิดแบบ เปิดแบบเบาๆเองนะเบาสุดของห้องนี้แล้วแหละค้อนอะ เบากว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ เห็นป่ะเมื่อกี้สามพันกว่าไม่เลิก เฮ้ย ช่วงนี้แบบราชาอัศวินอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้กินเลยนะ ไม่มีอุ๊ยนี่ไงพูดไม่ได้กินได้มาเลยนะคะขึ้นมาเลย ก็เกินเป้าไปเยอะนะคะที่ตั้งไว้ ไม่เข้าด้วยเปรี้ยวเป็นไงล่ะ ไม่เข้าเลยสักตัวทีนี้ เมื่อกี้อุตส่าห์ไปถึง หกพัน แล้วนะ โอ้โห ขึ้นมารวยอย่างเงี้ยไม่ให้สักตัวเหรอ เออ มันต้องได้สักตัวแหละ แข็งมากแม่ อ่ะ เฮ้ยเราจะกลับขึ้นไป หกพัน ได้ไหมเนี่ย ลำบากแล้ว ตอนได้ไม่เลิกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันทรงดี ทรงมันหลอกเรา เออ โอ้โห โอเค เฮ้ย ได้คืนมา กราบ
I is the
โอเค
How did you find me?
ไม่รู้จะเข้าไหมด้วยนะ ตัวปัญหาเหมือนกันนะบางทีเนี่ย ไม่เข้าจริงๆด้วย
I is the king of the sea. I is the king of the sea. I is the king of the sea. How did you find me?
เข้าด้วยนะจ๊ะ เออ โอเค
I is the king of the sea.
เอาซะหน่อย
I is the king of the sea.
โอเค ถ้ามันเข้าตอนคอนร้อยมันก็จะดีนะ
I is the king of the sea. King of the sea.
เฮ้ย ยังเข้ามาก็โอเค
How did you find me? How did you find me?
ลองไหม <laughs> มันอุ้ย ได้ระเบิดมา เก้าพัน แล้วเราพอกันดีกว่า เราอย่าไปซ่ามากนะ เดี๋ยวจะตามกลับขึ้นมาไม่ได้นะ โอเคค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ